ปารีณาตั้งฉายาแรง ปู นางโจรปล้นภาษี ยกบิ๊กตู่คือบุรุษผู้สร้าง ปมกู้เงินแก้โควิด นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ภาพหลังการอภิปรายพรกเงินกู้ ระบุว่า แฮชแท็ก ฉายาพลเอกประยุทธ์ versus แฮชแท็ก ฉายายิ่งลักษณ์ ประชุมสภาวันที่ สาม สรุปว่า ปารีณาได้เวลาอภิปราย พรกเงินกู้ สองนาที สามสิบ วินาที เลยขอสละเวลาดังกล่าวให้เพื่อนๆไป ฝากไว้ก่อนโดยเฉพาะจิรายุที่บังอาจตั้งฉายาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ระวังขี้กากจะกินหัว พูดจามักง่าย เลอะเทอะ หยาบคาย ดูถูก ดูหมิ่น ทั้งที่ทั่วโลกกำลังชม ลองย้อนกลับไปดูปัญหาที่ไม่หนักเท่าโควิด ยิ่งลักษณ์ยังเอาไม่อยู่เลย บริหารได้เละยิ่งกว่าโจ๊ก ดิฉันจึงขอตั้งฉายาพลเอกประยุทธ์บ้างว่า แฮชแท็ก บุรุษผู้สร้างแบบอย่างการสู้โควิด ลือลั่นดังทั่วปฐพี หรือแปลว่า World Finest โควิด สิบเก้า Fighter และขอตั้งฉายายิ่งลักษณ์ว่า แฮชแท็ก นางโจรปล้นภาษี สตรีนักสู้มหากาฬ ช่อราชบังหลวง หรือแปลว่า bitch